รอมฎอนจะเปลี่ยนให้คนทุกคน ที่สับสนชีวิตไม่มีเป้าหมาย ยับยั้งความคิดไม่ดี และมีหนทางที่เดินไป เวลาแห่งกำลังใจให้ก้าวอีกครั้ง เปลี่ยนคนสังคมที่มันเสียหาย ชำระล้างให้ใจเรามีศรัทธา ผู้คนสะอาดโลกใบนี้สะอาดสว่างตา เอกภาพแห่งศรัทธาทั่วพื้นดิน
วันนี้เรามาซื้อผักไปทำกับข้าวกินกันเนาะ ไหนดูซิไปเรียนที่โรงเรียนมาเนี่ยครูสอนให้ จำผักอะไรได้มั่ง อันนี้ชื่ออะไรครับ
ขิง
อืม มา อันเนี้ย
ข่า
ตอบถูกอีก ไปดูอีก นี่เอานี่เลยอืมแล้วอันนี้ล่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
Tomato
โอ้ อะอันนี้
มันฝรั่ง
มาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
Potato
อา อืม อะอันนี้ล่ะที่เห็นในการ์ตูนอะที่กระต่ายชอบ
แครอท
อะไรนะ
แครอท
แครอทโอ้เก่งจังเลยแหมหลานอานี่เก่งจังเลย มาเดี๋ยวเราเลือกผักกันดีกว่า
บรอกโคลีบรอกโคลีอยากกินอยากกิน
อืมรู้จักบรอกโคลีด้วยนะเนี่ย
อยากกินอยากกินซื้อเลย
อืมงั้นเดี๋ยวก่อนซื้อบรอกโคลีเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้
<chuckles> ก็เขาเรียกว่าบรอกโคลีไงบรอกโคลีเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อ๋อซื้อเลยอาอยากกิน
อืมงั้นเดี๋ยวเราซื้อบรอกโคลีกลับบ้านกันแล้วก็เราไปซื้อกุ้งมาผัดกับบรอกโคลีดีไหม
ดี
อืมแล้วเดี๋ยวเสร็จจากเดินตลาดเราไปซื้อขนมกัน ซื้อขนมเนี่ยต้องดูตราสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
ซาฮาลาน
โอ้โฮเก่งจังเลยไปเดี๋ยวเราเอาบรอกโคลีไปจ่ายให้แม่ค้ากัน แม่ค้าครับบรอกโคลีหน่อยครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเอากระทะมาตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็เปิดเตาแก๊สเลย แต่จำไว้นะเตาแก๊สเนี่ยอย่ามาเปิดปิดเล่นเองนะเพราะว่ามันอันตรายต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้รู้เปล่าอ่ะรอกระทะร้อนแป๊บหนึ่ง
แล้วทำไงต่อ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เราใส่กระเทียมลงไปจากนั้นเนี่ยผัดกระเทียมกับน้ำมัน จนมีสีเหลือง เป็นไงได้กลิ่นไหม
หนูอาบน้ำแล้วนะอา
ไม่ใช่นี่หมายถึงกระเทียมเนี่ยหอมไหม
อ๋อได้กลิ่นแล้ว
เราใส่กุ้งไปนะค่อยใส่ รอแป๊บหนึ่งให้กุ้งอีกด้านหนึ่งสุกจากนั้นเราก็ค่อยพลิกกุ้งอีกทีหนึ่ง
และผักล่ะอา
ผักเนี่ยเราไว้ใส่ที่หลังเพราะว่ามันสุกเร็ว อ่ะเกือบสุกแล้ว ใส่ผักเลยนะ ชอบกินผักป่ะ อ่ะใส่ให้หมดเลย เราเร่งไฟแรงหน่อยนะแล้วก็ผัดแบบเร็วๆเลย ให้ผักเป็นสีเขียวน่ากิน ตอนนี้ผักสุกแล้วนะเดี๋ยวเราปิดไฟ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลย น้ำมันหอย เกลือนิดนึง นี่เสร็จแล้ว
เย่อาทำเหมือนรายการปรุงสุกใน White Channel เลย
เป็นไงน่ากินไหม
น่ากิน
ป่ะเราไปกินกัน มา ในที่สุดเราก็ทำผัดผักเสร็จแล้ว นี่ ตักกุ้งให้นะ ฮะ ลืมอะไรหรือเปล่า
บิสมิลลาห์
โอเคครับอ่ะได้
อุ๊ยลืมไปเลย ชาลิฟถือศีลอดอยู่
เออเนาะ ก็ลืมไปเลยอ่ะนั้น เดี๋ยวเอาไว้กินตอนละศีลอดแล้วกันเนาะแล้วชาลีฟรู้ไหมครับเนี่ยว่าที่เรามีอาหารอร่อยๆกินอยู่แบบนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะใคร
อัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์ชาลีฟนี่เก่งเหมือนอาเลยเนาะ อ่ะ อาล้างน้ำยาล้างจานให้แล้ว เดี๋ยวชาลีฟล้างน้ำเปล่านะ
ใช้แรงงานเด็กอะ
ใช้แรงงานเด็กอะไรกันเนี่ยที่อาแนะนำนู่นนี่นั่นเนี่ยก็อยากให้ชาลีฟเนี่ยเก่งไง โตไปจะได้เป็นคนดีของสังคม และที่สำคัญเนี่ย เป็นคนที่อัลลอฮ์รักด้วยนะ
แล้วอาล้ออยู่ไหน
อัลลอฮ์เนี่ยทรงอยู่เหนือบัลลังก์บนสวรรค์ชั้นสูงสุดแล้วตอนเนี้ยพระองค์กำลังมองดูเราอยู่
อารออยู่นี่นะไม่ต้องไปไหนชาลิฟกลัว
จะกลัวอะไรนี่กลางวันแสกๆวันนี้แอะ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  ลืมอ่านอะไรหรือเปล่า
เอ้าเดือนรอมฎอน ชัยฏอนถูกล่ามโซ่ก็ไม่ต้องอ่านดุอาแล้วสิ
ถึงแม้ว่าอันเนี้ยจะเป็นเดือนรอมฎอนและชัยฏอนจะถูกล่ามโซ่แต่มารยาทที่ท่านนบีทำให้เป็นแบบอย่างเนี่ยไม่ว่าเดือนไหนๆก็ต้องทำรู้ไหมครับ
เอ้าถ้าอย่างนั้นตื่นนอนก็ต้องอ่านดุอา พอหาวก็ต้อง กล่าวอาอูซุบิลลาฮิมินะชัยฏอนิรอญีมนะสิ
ถูกต้องแล้วครับแล้วนี่ยืนคุยตั้งนานไม่ปวดฉี่แล้วหรอ
เพิ่งนึกได้อะ
อ่านดูอาก่อน
อัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกามินัลฮุบซีวัลคอบาอิส
ชลีมาช่วยอาปลูกต้นไม้เร็ว ไม่ต้องกลัวเปื้อนดินหรอกนะหนูว่าต้องโดนดินมั่งรู้ไหมมนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างมาจากดินนะ
เรามาจากดินเหรอ
ใช่อัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างมนุษย์มาจากธาตุดินสร้างมาลาอิกัตมาจากรัศมี แล้วก็สร้างยินและชัยฏอนมาจากไฟ
<laughs> ไม่น่าล่ะชัยฏอนถึงตาแดงๆ
อ้าวกำลังปลูกต้นอะไรกันอยู่เหรอครับ
สลามอะลัยกุมอับบาส
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
กำลังปลูกดอกเดซี่อยู่อะแล้วนี่อับบาสจะไปไหนเนี่ย
ไปซื้อไอติมแก้บวชครับ
ยังไงก็ ขับรถจักรยานระวังด้วยแล้วกันถนนใหญ่นู่นรถเยอะจะตายขับริมถนนนะ
ครับ
คราวหน้าเนี่ยถ้าเจอพี่น้องคนไหนก็ให้เรารีบกล่าวสลามก่อนเลยนะ ท่านนบีเนี่ยบอกว่าใครที่เริ่มกล่าวสลามก่อนเนี่ยก็จะได้รับผลบุญมากกว่าและที่สำคัญเราเนี่ยจะเป็นคนพิเศษของอัลลอฮ์ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ย การสลามเนี่ยยังเป็นการเพิ่มความรักระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยนะ
ครับ
และชาลิฟรู้ไหมว่าการปลูกต้นไม้ที่บ้านเนี่ยนอกจากจะทำให้บ้านดูสวยงามแล้วเนี่ยยังทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกสดชื่นอีกด้วย มา เรากบดินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาน้ำมาลดเร็ว มาเร็ว ชาลีฟทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ได้ตายกันหมดบ้านหรอก
ชาลิฟดับไฟให้ไง
ไม่ต้องเลยออกไปไกลๆเลยให้อาพักบ้างได้ไหมเนี่ยวันๆสร้างแต่ปัญหาเนี่ยถ้ายังเป็นแบบนี้เนี่ยอาจะส่งชาลีฟกลับไปอยู่กับโต๊ะที่หาดใหญ่นะ
ไหนอาบอกว่า ชัยฏอนถูกล่ามโซ่แล้วไงแต่ทำไม อาขี้โมโหเหมือนก่อนรอมฎอนไม่มีผิด
ก็ล่ามแล้วไงแต่ล่ามเฉพาะตัวใหญ่ๆลูกกระจอกมันยังอยู่ หรืออาจจะล่ามแล้วแต่ เชื้อความร้ายกาจมันยังคงหลงเหลืออยู่อ่ะ แต่ก็ อาไม่โทษชัยตอนแล้ว อาโมโหเพราะตัวอาเองอ่ะ ก็ อาเป็นห่วงชาลีฟอ่ะชาลีฟมาเล่นจุดฟืนจุดไฟอยู่แบบนี้เนี่ยเกิดชาลีฟเป็นอะไรขึ้นมาอาจะทำยังไง อาเนี่ยมีหลานอยู่คนเดียวนะ แต่ ยังไงละ อาก็ขอโทษชาลีฟแล้วกัน
ชาลิฟก็ต้องขอโทษอาที่ทำให้วุ่นวาย
แล้วนี่จะทำอะไรเนี่ย
ชาลิฟจะโชว์ฝีมือทำไข่เจียวให้อากินตอนแก้บวชไง
มันน่าอร่อยไหมเนี่ย
มัน น่าจะขมหน่อย
แต่ก็ขอบใจชาลีฟมากนะที่นึกถึงอาเนี่ยแต่คราวหลังเนี่ยจะจุดไฟจุดเตาแก๊สเนี่ยให้เรียกผู้ใหญ่มาทำให้อย่าทำเองเด็ดขาดเข้าใจไหมครับ
ครับ ชาลิฟจะไม่ทำอีก
มาเดี๋ยวเรามาทำไข่เจียวกันใหม่แล้วใครที่ทำกระทะไหม้เนี่ยต้องเอาไปล้างด้วยเข้าใจไหมครับ
ครับ
เอาไปล้างเลยครับ
ให้รอมาดอนกำกับตัวเรา ขัดเกลาสีเทา ให้ขาวสะอาดตาบทในรอมาดอนคือความตักวา ทุกคนสวมบทเดียวกัน